อ่ะ สบายดีเด้อ เอฟซี สู่คู่สู่คน มื้อนี้มาลงหนองปลาอีกแล้วพี่น้อง มาตึกแห มาหาตึกปลา ออกมาทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีกแล้ว งัวงามพี่น้อง งัวงาม หลังจากคลิปก่อนลงหนองดู่ มื้อนี้มาลงหนองกะเดาเบิ่งดู หมานอยู่บ่ โอ้ย ขอบหวยก่อน โอ้ งัวงาม งัวงาม คลิปก่อนลงหนองใต้นะพี่น้อง หนองกะเดา มื้อนี้สิลงหนอง คลิปก่อนหนองดู่ คลิปนี้หนองกะเดา ต่อกัน บรรยากาศนำตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา ก่อนสิลงหนองปลาก็มาเบิ่งงัวงามก่อนนะพี่น้อง โอ้ ดื้อบ่นี่ ดื้อบ่ ฮะ แต่เรา ตัวนั้นน่ะดื้อเห็นบ่ ว่าเจ้าของบ่ย้านเลยเนาะ นี่บอกบักหลายคนมื้อนั้นน่ะ เอ้ย งัวงามพี่น้องเอ้ย เข้าใกล้บ่ได้
เจ้าของเพิ่น
มีแต่เจ้าของเข้าใกล้ได้ผู้เดียวนี่ แต่เราเพิ่นได้งัวงาม โอ้ย งัวโคนี่คักๆๆๆ ปล่อยอยู่บ่นี่ ใครสนใจอยากได้งัวใหญ่งัวงามมาติดต่อหาเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
50,000
เพิ่นสิปล่อยแล้ว
คู่หนึ่งไง
เป็นคู่เลยนี่ อ่ะ ก็ก่อนจะลงหนองก็พากันไล่ปลาออกจากกอไผ่ก่อน ไล่ลงหนองใต้แล้วก็เอาดางกัดไว้แล้วก็ลงหว่านตึกเลยบาดนี้ บุก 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 เจ้าเข้ามาข้างนั้นนะ ทางเข้าไปเป็นนั่นบักกะแหล่งเขานะ ไม่บักกะแหล่งเขานะ ทางเข้าไป เออ แกเอาบักแหล่งงัวผมมา
ไปแล้ว มาแน่ แต่เรื่องทางไปแล้วสองคนเดินทาง
ฮะ
ด่างลงเด้อ
เดี๋ยวให้ตาโน่ไปนั่นก็ได้ข้างนั้นนะ
มองในนี่ไว้ นั่นแหละตาโน่กับตาเหลาเอ้ย ไปดึงด่างลง
อ้าว เจ้าเข้า เจ้าเข้า
อยู่ไหมเฮาบ่ ไปเริ่มมนต์ก็ได้เลยนะ เออ นี่นะ น้องนี่นะ ด่างเด้อ ด่างลงเด้อ อยู่พุ่นนะ ลงลงด่างแล้ว เดี๋ยวบอก
ย่างไวๆ เนี่ย พระเอกช่องก็ดี เอ้ย ซ่าแท้มื้อนี้
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว บุก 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 บุกเข้ามา ใกล้สิถึงฮอดเส้นชัยแล้ว บุก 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 บึกจำบึด จำบึด จำบึด โอ้ย ปลาค่อใหญ่ตัวเตียด ตัวเตียดพุ้นละ ที่อยู่ได้บ่ เอาลง เอาลงจากการหาบาดนี่ อย่าให้มันลอด ลอด ลอดไปได้ ปลาค่อใหญ่มื้อนี้ กัดนี่แหละ บ่ได้ ทางบ่ได้เด้ ทางนี่ก็งานเข้าอีกแล้ว
อยู่ก็ไล่มาแล้วครับ ลัดอยู่ฝั่งนั้น เอามาดึงกัน
มาพี่น้อง บาดนี้ลงได้
โอ้ย เดี๋ยวนี้มันได้ปลาลมก็ตกคนก็มี ด่างแล้วพ่อบอกต้อมพูดแล้ว แล้วมาหลังเลยเนี่ย
ลุยน้ำอีกแล้ว
เอาอยู่ มันหักปี
เนี่ย แหไปอยู่ไส คือบ่เห็นแหบัด
เลยแหแล้วน้ำ เหยียบตีนมัน
โอเค โอเค
เมื่อกระนุ่งได้
พี่น้อย
ขึ้นเบิด
หลาย
แหบ่มีตีน ลงได้อยู่
มอง มอง
เออ แหมองบ่มีตีน มันนี่เอา
มีอยู่ตีนบ่มีลูก
ได้อยู่
มันมีตีน มันลูกมันบ่มี โอ้ย สมอยถึงอยู่ดอก จิกแต่แนมเฮาได้กวนกวนแล้วมัน
นอนอยู่หั่นบ่ มันอยู่ใด
ไปเฮ็ดงานอยู่วัดบ่
เออ ทำมาแล้ว
โอ้ย มาคือทำเองนี่สิ
หนาว
เพื่อสิตึกได้แต่ละโตมันบ่แม่นของง่าย
น้องเอิงไปหาน้องเอิงน่ะ ทุกคนเห็นบ่
ตำกันเลย
มันมุดป่าบ่หั่น
โอ้ย ก็ไปตำกันเพราะว่าลูก
มุดได้หั่นน่ะ เจอแล้วบัดนี้
แต่เท่า
โอ้ย
พวกไงควบกันละ
บ่แม่นมุดเอาป้าไปเนาะ
ดังไพ่หาปลาเลย ได้จะโตแล้ว ปลาเสื่อมน้อยพุ่งเลยเต้เพน งัวเข้าสวนใส่นั่น
บางรักมิสมอยไปเลยวะ
ของกูเลย2 โล
ร้อย เอาลงไปใส่อัน โอ้ย เพื่อนก็ลงหน้าไม่ได้หั่น
เอาลงมาแล้วแนวมัน
ลงมาพอดี พอดีโชว์
โอ้เอาเลยพี่น้องเอ้ย รุ่นเด้อรุ่นเด้อ อันนี้จะแม่นรุ่น2 โล มัน
แน่นอนนะวะ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อบาดนี้ มาข้าวสามัคคี
สามัคคีเขา
ข้าวสามัคคีกินข้าวร่วมมื้อนี้
มากินข้าว
ตรงไหนตรงหน้า
เอาก็บ่ยามาเพ่
กินนั้นงานที่เหลือ
เลือกปลาหมาเนี่ย
จ้า ห้องมันแล้วบอกตดอ่ะ
เธอไผบ่มีบ่วงเลย
บ่มาห้องกระยา
แอมากระยาดอก เอิ้น
แกงให้ตัว
ก็ปล่อยมันขายมันไม่ดี มันขายดีเขาบอก
เอาแบบเตอร์โศกเลยพี่น้อง
เอาจองเนี่ยเอาหัวหม้อเด้อจอง
เชื่อมาพี่
มาเลยตูนเด้อ
แล้วเฮียตามเฮียสิเฮียบ่มากินบ่
เดี๋ยวจะฮอดมันบ่จ๊อก
ไอ้ทางเฮียสิเฮีย
ฮอดแล้วเขาบอก
เด้อมาเด้อเฮียเฮีย ตายเฮียห้องนี่มึง
พอแล้ว
ห้องเฮีย
ที่ไรสดเนี่ยสิบ่ฮอด
บ่ฮอดบ่สดนะ ติ๊กต็อก
แล้วไปจะกินง่วงข้าวง่วง
ตัวนี้อันนี้บอก YouTube ได้นี่นะ
เขาได้หมื่นคนได้เลย
ฮอดได้
หมื่นคนย้ายหมื่นเลยนะเช้าหมื่นมาปั่นกันเอามากินข้าวปลาเมื่อ
คนเบิ่งหมื่นคนเบิ่ง
คนเบิ่ง
ยังบ่ผ่านเกณฑ์
หมื่นเงิน
เอามาเลยมา
ยัง
เพราะว่าเขากินดองอยู่พุ่นกูเห็นหมดบอก
พี่น้าแก้ว
เก็บได้เป็นลบพิมพ์เป็นลงลบพิมพ์ว้าย
นุ่นเนื้อกูมากินนุ่นเนื้อไอ้เนาะโอ้ลาวเนี่ย
บัดเบิ่งว่านนี่เพิ่นเห็นเนี่ย
อะไรเราไปมากินมาเลยมา
เอ็มมาเอ็ม
ผมแหเสย
มา
มาแม่เขาเบื่อได้เข้าได้
เด้อเดี๋ยวบ่มา
ผมแหเสย
แสนฮอดพี่เลย
จ้าทักทายจ้า
แสนก็ไปเมื่อวานนี่มื้อคืนนั่น
ไป
นี่แบบอันคือเดือนนี้นะ มันโคตรจะบอก
ขายมาบัก
แรงไปไทยขึ้นไปบนเบ็ดแรง
นี่หอม งานหวังแง่เจ้าเนี่ย นี่บ่นี่
ได้กินก็ได้กินนำกันในนี่นะ
เอาไปขุดมาจะพูด
นั่น
ได้
ไป
น่าจะเว่ผม
ไปอาจารย์แล้วกูจะมาหาไปถ่ายที่มึงนั่งเขาปลาขาว
จะมือก่อนจะมือก่อน
ไปใส่
ตั้งแนวเดียวมือจากมือก่อนวะ
ไปแล้วมันบ่ได้กินปลาใหญ่จะเถื่อ
มันเข้าโคก
เห็ด
บอกให้มันเป็นหน่อยเนาะ กินมาพ่อกึ่ง
นะว่ากินข้าวโคกมันนั่นสิ
ดมไปแล้วไปคุดที่โลมันนั่นดมไปนำบอกไป
ไปเลย
กินอยู่นะหันได้
พวกมายิงยังมายิงอยู่
อะไรพี่น้องเด้อ
ยิงปลาอยู่
กินข้าวหลายคนวะแซ่บแซ่บจะเลื่อนอาหารขนาดเลย
แล้วเราจะใส่ผา
แกงปลาคอใหญ่
มันปืนมันปืน
แกงเอามาเลย
ได้ยินแต่ปืน
เปลี่ยนเมนูมานั่นต้มล่ะ
เก่าคือ
ได้นั่งย่อ
เอาปืนจับ
กล้องมากล้องมนเขาหัน
เรามีผาได้อยู่นะมีผาแบบอันนั้นได้แบบตายได้นะ มาแต่ไทยก็สู้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตายเราได้มีคำป้องกันแขนนะ ไฟกระถาง
นะฝากเอา ก็แต่งหน่อยฮะ
ไฟเดียวน้อยแล้วเราให้เขาตัวไหนเราเชื่องไว้อยู่
มันตั้งหักแล้วนะ
ได้แต่ตัวน้อยบอกไงเวลาพอเขาตก
ว่ามันหมดแล้วตีเด้อเขาคลิปกูไม่ได้เล่น
กัน
คนตัวโลกเลยเบิ่ง
บักนั่งบักกินบ่
บ่ปลามันบ่จากมาเนาะ
ที่กัดมัน
นี่มันคากับไฟล่ม
ถ้ามันหาผักกระเดาเมื่อขายมันก็ได้เงิน
โอ้ยผักกระเดาจะได้มันก็ห้าม
ยังก็ไม่โดนบ่มี
บ่มันอึดนี่ได้มันจังได้ขายถ้ามันหลายจ้าง
เงาของเฮาก็ฮักก็เงาครับ
บักอ้วนน่ะมาขายบ่พอกัน
แต่มันหลายบ่ได้ขาย
จะไปหาบ้านนี่กับพ่อผมมีเขาก็ขาย
คนนั่งก็ฮักก็เลยนะมันบ่คง
มันยัดตัวเองรวย
พวกมันน้องหน่อยนะ
ตียัดเจ้าของรวยเลยนั่นเนาะคือเฮานี่ยันจนยัน
ยันตัวเองจน
ยัดตัวเองถูกเลยข้าวหาย
บ่เขาไปกรุงเทพเขาก็ขายผักนี่แหละ เขาก็บ่ได้หาแนวอื่นหรอกหลาย ขายผัก
ขายปลากำไร5 บาท 10 บาท
นี่เขาจะ
ย่างเมื่อละ
หลายบาทเดียวมันบ่ได้
150 กิโลไปครับ
หลายคนคาดบ่ได้ถ้าไปขายได้น้อยเพิ่นว่าอุ้ยคาด
มึงนะได้
ข้าวกระโดดเอา
กินแล้วมีน้ำต้ม
อย่ามีเงินน้อยอย่าค่อยว่า
พวกมึงนะ
บางอย่างกับ
แค่กระโจได้กำไรน้อยแหละได้นะ
บางอย่างบ่เห็นว่ากำไรจะเอาใส่ตัวนั้นถึง
เขาว่าอย่างเงี้ย
หลายอย่าง
พวกว่าคาดน่ะเพิ่นเห็นน้อยอะไรจะว่าคาด
มัน
แค่ตัวนั่นแหละตัวสำคัญ
บ่บินบ่แม่นหยังขายผักกระเดา
นี่มันขาดตัด
แนว
โอ้ยไปไกลแล้วฉันอันเด้ออันทงยางทงอันเด้อไปเอารถทงยางถึงป่าน่ะ
กำละพันก็ยังว่า
ทงยางไม่ทงหันไปเอารถ
กำไรเบิดโลดพัน
ไปควางไงดี มึงด่ามึงเขาร้านขึ้นมาบ้านนะ
มันมาทางพุ่นไหน
แล้วมีข่าวอยู่บ้านโพน
มันมาทางบ้านโพน ฮะ มันมาทางบ้านโพนบ่
เขาไปลง มันกินเข้าไปแหละ
เที่ยงมาแต่ไสมานี่น่ะ
โอ้ย มึงก็ไปเอาก่อน เพราะมันถืกแหน่ะ เออ มึงเอาถุงยางไปเลาะเอาโลด กูจะฮื้อขึ้นมาให้ดอก
แม่น้ำต้มบ่ เริ่มต้มบ่
ฮะ เอาบ่ น้ำไป
เย็นไปนะ
น้ำในหม้อน่ะ
แซ่บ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  ทางนั้นเบิดข้าวบ่
เด้อ กินน้ำมัน
เดี๋ยวนั้นบอกตอบคือยาไว้
เออ เออ ไปเถอะน้ำมันรอม
เบิดข้าวห้องเด้อ
ตอนมันเอาไว้
บ่ครับ บ่ครับ
โอ้ย ปลามันบ่ได้บ่อน มึงขว้างโลด มึงสิไปยืนอยู่ในนั้น
มันบ่ทันเพลอยู่ มันกินหลายกว่านี้ อันนี้มันเพล
โอ้ย เซ็ต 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 บ่ยังบ่
มาแต่บ่เหลือ
เออ เออ โบ้ เรียบร้อย
มันแพ้พอมึงหรอก
เออ
วางลงไป
ไปทางไหน
หมด หมด หมดเลย
ก็อย่าเลย
พวกงาไข่เนี่ย
กินแต่เฮิงอย่าไว้เนาะ แต่ช่วงนั้นนี่ก็เขามากินอยู่เด้
น้ำ เนาะ
หอยหลายอยู่สาลี่ เอาขึ้นมาก้อยเนาะ จืดเยอะมาก
อ้าว ผู้ใหญ่นะ ไข่ตั้งหั่ง สุกแล้ว นึกว่ามันสิแตกตุ้ม
พาเข้าสามัคคีพี่น้องเอ้ย
พริกง่ายไปไทยด่าหัวเลยนะ
มายังวะนี่มึงเล่น
อ่ะ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณเด้อ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้นำ ช่วยกันสนับสนุนเนี่ย สำหรับคลิปนี้สบายดีและสวัสดี